กันค่ะ โอ้ร้องไห้หนักมาก อย่าหาทำนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะคุณเล็กก็จะมาทำขนมปังไส้กรอกอะค่ะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ คือว่าไส้กรอกเนี่ยเราซื้อมาทีนึงก็ต้องซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่ๆอะใช่ไหมพอ พอได้สักวันสองวันเราก็ต้องรีบจัดการเขาให้ ให้หมดไปอะเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะหมดอายุค่ะ อันนี้เราจะไว้ใช้เป็นอันดับสุดท้ายตอนขึ้นรูปนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณเล็กรีบเลยแล้วกัน เพราะว่าอันนี้นมนมกับยีสต์แล้วก็น้ำตาลส่วนหนึ่งนะคะ คุณเล็กใส่ไปในนี้แล้ว เพราะว่าคุณเล็กชอบทำแบบนี้เนื่องจาก จะได้เป็นการเช็คยีสต์ของเราด้วยค่ะ ว่าเขายังมีอายุ ยังสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนาะ บางทีเราใส่ยีสต์ลงไปในในนมเลย แล้วก็ผสมไปเลยแล้วเรา ก็ไม่รู้ว่ายีสต์ตายหรือเปล่า ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่ายีสต์เขากินน้ำตาลไปแล้วเขามีชีวิตอยู่แน่นอนค่ะ เราทำยังไงนะคะ ขนมปังเราก็ฟูแน่ๆค่ะ เอาของเหลวใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ไข่ลงไปค่ะ จากนั้นก็จะเป็นของแห้งนะคะ ของแห้งทั้งหมดคุณเล็กใส่ในนี้ก็ก็จะมีแป้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะเราก็จะเอามาใส่ลงไปในเครื่องทำขนมปังอัตโนมัติของเราค่ะ ซึ่งอายุเขาก็ได้เวลาแล้วล่ะ <laughs> เริ่มเริ่มพังไปหลายจุดแล้วค่ะ คุณเล็กก็รออยู่ว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีสักคนหนึ่งไหมที่จะส่งมาให้คุณเล็กได้ใช้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะตั้งโปรแกรมโดเนาะ <laughs> ต้องใช้พลัง ของไม้ค่ะ เสียบเข้าไปว่ามันแตกเนาะ เจอบางทีก็จะเจอไฟดูดด้วยนะคะ ใครสงสารเมตตาคุณเล็กนะคะ ส่งมาให้คุณเล็กใช้ได้เลยค่ะ ยินดีมากเลย อีกประมาณห้านาทีเราถึงจะมาใส่เนยกันนะคะ แล้วก็ให้เขาเดินต่อไปให้ครบ สามสิบ นาทีเลยค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กจะดึงให้ดูนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะหยุดเขาไว้แค่นี้ค่ะ คุณเล็กจะเก็บไว้ในโถนี้เลยนะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาทีแล้วแต่อากาศเนาะ แต่วันนี้รู้สึกว่าอากาศร้อนค่ะ เดี๋ยวคุณเล็กจะลองสักประมาณ สามสิบ นาทีก่อนนะ แล้วไงเดี๋ยวคุณเล็กมาบอกอีกทีนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราจะเอาแป้งโดเรามาไล่ลมกันนะคะ คุณเล็กจะใช้เนยทามือนะคะ เพื่อที่จะให้เขาไม่ติดมือค่ะ แป้งนุ่มมาก อย่างที่คุณเล็กเคยบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าตอนนี้คุณเล็กมาอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดค่ะ อุปกรณ์คุณเล็กก็จะมีไม่ค่อยครบนะคะ คุณเล็กไม่ได้เอาไม้นวดแป้งมาด้วยล่ะ แล้วก็ที่ตัดแป้งก็ไม่ได้เอามา แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะใช้อะไรที่เรามีอยู่นั่นแหละ ประมาณนั้นเนาะ นี่คุณเล็กขอใช้มีดเลยนะคะ จะแบ่งเป็นหกก้อนค่ะ แต่ว่าแป้งเขาจะนุ่มมากเลย เสร็จแล้วเราก็จะรวบเขาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถรวบแป้งได้อย่างไรก็ได้นะคะ บนมือก็ได้ คลึงบนพื้นก็ได้ หรือว่าจะใช้มือเนี่ยค่ะ รวบลงไปแบบเนี้ยได้เลยนะคะ แป้งเราค่อนข้างนิ่มมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะพักเขาไว้ก่อนค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ใช้พลาสติกแรปหรือว่าใช้ผ้าคลุมไว้ก็ได้นะคะ เมื่อครบเวลานะคะ เราก็จะออกมารีดค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกกันนะคะ คุณเล็กมาบ้านที่ต่างจังหวัดค่ะ ไม่ได้หยิบที่รีดแป้งมา ปัญหาก็คือเราจะขึ้นรูปได้ไม่สวยนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ใช้มือเลยค่ะ กดๆไปแบบนี้เนาะ แล้วคุณเล็กก็เอาไส้กรอกวางค่ะ แล้วเราก็ม้วนๆเข้ามา ได้รอบหนึ่งนะคะ คุณเล็กก็จะเอามีดค่ะ กรีดเลย คาดว่าเขาจะออกมาไม่สวยจริงๆแล้วเราควรจะกรีดให้เขาถี่ๆเลยนะคะ ลายเขาจะได้ออกมาสวยๆค่ะ แต่เราต้องขอโทษด้วย แต่รับรองความอร่อยแน่ๆค่ะ อุปสรรคของความไม่พร้อมนะคะ แต่ด้วยใจค่ะ คุณเล็กก็กลัวเพื่อนๆจะไม่มีอะไรดู เดี๋ยวไม่มีอะไรทำกินช่วงว่างๆนะคะ อย่าลืมนะ สว สวเพื่อนคุณเล็กทั้งหลายนะคะ ดูคุณเล็กทำแล้วเอาไปทำเลยนะ เดี๋ยววันเกษียณเราจะได้มีอาชีพเสริมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปิดเขาให้สนิทนะคะ ตรงปลาย ไม่สวยไม่เป็นไรนะ แต่อร่อย ไม่สวยแต่รับรองความอร่อยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วเราต้องใช้ที่รีดแป้งอะค่ะ รีดให้เขามีความบางเท่าๆกันเลย เพื่อนๆจะม้วนเข้า ม้วนมาทางนี้หรือว่าม้วนออกก็แล้วแต่เลยนะคะ ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือการทำขนมปังที่เป็นที่เราขึ้นรูปเป็นขนสัตว์กันนะคะ คุณเล็กเคยทำที่เป็นที่ผสมกับน้ำอัญชัน เพื่อนๆไม่รู้จำได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวคุณเล็กจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ เป็นสีม่วงเทาสวยมากเลยค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าเขาได้บางๆนะคะ ถ้าแป้งเขาบางกว่านี้มันจะสวยมากเลย เพื่อนๆเอาไปปรับเอานะคะ คุณเล็กทำให้ดูเป็นตัวอย่าง มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วว่าเพื่อนๆต้องทำให้สวยกว่าคุณเล็กนะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆม้วนกลับมานะแบบนี้เลยในแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเย็บตรงตะเข็บตรงปลายเขาให้ชิดติดกันค่ะ แล้วเราเวลาเราวางนะคะ เราก็เอาส่วนที่ ที่เราเย็บติดกันเนี่ยไว้ข้างล่างนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ซีเรียสนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องทำลวดลายเลยค่ะ ทำให้เป็นแป้งเรียบๆไปเลยได้เลยนะคะ ได้แบบนี้เราจะเก็บเอาไว้อีก สี่สิบ นาทีค่ะ อย่าลืมคลุมผ้าไว้ด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ คุณเล็กก็พักไปประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ มาดูกันค่ะ โอ้ ร้องไห้หนักมาก เป็นไปตามที่เราคิดเลยค่ะเพื่อนๆ อย่าหาทำนะคะ ถ้าอุปกรณ์ไม่พอ ปั้นเป็นแบบขึ้นรูปเป็นแบบเกลี้ยงๆไปจะดูดีกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณเล็กก่อนนำเข้าไปอบนะ คุณเล็กก็จะเอาไปทาด้วยนมก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณเล็กจะทาเนยบนหน้าของขนมปังนะคะ เพื่อให้หน้าเขามันวาวค่ะ แล้วเดี๋ยวพอขนมเย็นแล้วเรามาดูเนื้อข้างในกัน มาค่ะ มาดูกันนะคะว่าถึงแม้ว่าเขาไม่สวยเนาะ แต่ว่าน้องไม่สวยแต่น้องอร่อยนะ นุ่มมากเลยค่ะ เห็นไหม นุ่มมากเลย อืม หอมด้วยค่ะ ดูเนื้อข้างในนะคะ เนื้อดีเชียวค่ะ อืม สวยงาม สวยงาม อืม อร่อยด้วยค่ะ ดูเนื้อข้างในกันนะคะ อืม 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 นี่เลย เป็นไงล่ะ อย่าว่าน้องไม่สวยนะ แต่น้องนุ่มมากเลยค่ะ อืม ดูค่ะ นี่ค่ะ คุณเล็กไปผ่ามาแล้ว นุ่มนิ่มสวยงาม น่าทานมากเลย หอมไส้กรอก แล้วก็หอมเนย หอมแป้ง เดี๋ยวจะขอตัวไปจัดการก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณเล็กไว้ก่อนเนาะ โดยเฉพาะมือใหม่แล้วก็วัยเกษียณนะคะ ช่วยกันแนะนำมาช่วยกันเสนอแนะนะคะ อยากให้ครูเล็กมาทำเมนูอะไรต่อไปให้ดูนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ครูเล็กยินดีมากเลย แล้วเราก็จะได้มีขนมที่เราต้องการทำ ต้องการเรียนรู้ เผื่อว่าวันที่เราถึงวัยเกษียณเราจะได้มีอาชีพเสริมนะคะ อย่างน้อยเราก็ไม่เหงาด้วยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ